ย้อยบัดนี้
ครับหลังจากเรากรีดแล้วเราก็มาหยอดเนาะครับ หยอดด้วยน้ำฟอร์มิกเนาะครับหยอดข้นให้แข็งๆ หลังจากกรีดได้ 3-4 ชั่วโมงก็มาหยอดนะครับถ้าฟ้าฝนบ่กวนใจเนาะครับถ้าฟ้าฝนบ่มาก่อน ครับหลังจากเรา หยอดฟอร์มิกแล้วมันก็สิแข็งโตเนาะครับ แข็งโตก็จะได้ ยางก้อนถ้วยรูปลักษณะแบบนี้เนาะครับ ยางสิแน่นเนาะถ้าเราคนมันได้เนาะครับคนในเนื้อยางสิแน่น ยางก็สิบ่ฟ้าวเนาะครับ